การขนส่งโลจิสติกส์มีกี่รูปแบบ รูปแบบไหนตอบโจทย์ที่สุด เรียกได้ว่าการขนส่งคือหัวใจสำคัญของกระบวนการทางโลจิสติกส์ โดยการขนส่งแต่ละรูปแบบมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นก่อนที่ธุรกิจจะเลือกรูปแบบการขนส่ง ต้องทำความเข้าใจถึงความแตกต่างของขนส่งแต่ละรูปแบบก่อนการตัดสินใจ เพื่อให้ได้การขนส่งที่ตอบโจทย์กับธุรกิจ อีกทั้งยังสามารถผสมผสานข้อดีของแต่ละช่องทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขนส่งหรือ transportation คือการเคลื่อนย้ายคน สินค้า หรือบริการจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่ง โดยใช้โครงสร้างพื้นฐานยานพาหนะ และวิธีดำเนินการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งในปัจจุบันการขนส่งสามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภทหลักๆ ได้แก่ 1. การขนส่งทางบก หรือ land transportation ซึ่งการขนส่งทางบกจะประกอบไปด้วยการขนส่งทางรถบรรทุก จักรยานยนต์ และรถไฟ โดยการขนส่งทางรถบรรทุกจะได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะเหมาะกับการขนส่งสินค้าที่มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ รวมไปถึงมีความสะดวกรวดเร็วในการขนส่ง ในขณะเดียวกัน การขนส่งทางรถจักรยานยนต์จะเหมาะกับสินค้าที่มีขนาดเล็ก ขนส่งในระยะทางสั้นๆ และการขนส่งทางรถไฟ เป็นการขนส่งที่เหมาะสำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมาก และขนส่งในระยะทางไกล 2. การขนส่งทางน้ำ หรือ water transportation เป็นการขนส่งทางแม่น้ำและทางทะเล โดยทั่วไปการขนส่งทางน้ำจะใช้เรือในการขนส่งสินค้า เพราะเป็นรูปแบบการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่สามารถขนส่งสินค้าได้ทีละมากๆ รวมไปถึงสามารถขนส่งสินค้าที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ รองรับสินค้าที่มีน้ำหนักมาก มีความปลอดภัย และมีอัตราค่าขนส่งที่ถูกกว่าการขนส่งรูปแบบอื่น 3. การขนส่งทางอากาศ หรือ Air Transportation เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่มีความเหมาะสมกับการขนส่งระหว่างประเทศที่ต้องการความรวดเร็วสูง แต่ก็จะไม่เหมาะกับสินค้าที่มีน้ำหนักและมีขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีอัตราค่าขนส่งที่สูง 4. การขนส่งทางท่อ หรือ Pipeline Transportation เป็นรูปแบบการขนส่งที่มักจะใช้กับสินค้าประเภทของเหลว เช่น ก๊าซ น้ำมัน หรือน้ำประปา โดยการขนส่งผ่านระบบท่อนั้น จะแตกต่างจากการขนส่งรูปแบบอื่น ๆ เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ในการขนส่งนั้นไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ ซึ่งเส้นทางในการขนส่งนั้นอาจจะอยู่บนดิน ใต้ดิน หรือใต้น้ำก็ได้ 5. การขนส่งระบบคอนเทนเนอร์หรือ Container System เป็นการขนส่งสินค้าโดยมีตู้คอนเทนเนอร์ใช้ในการบรรจุสินค้า แล้วขนส่งด้วยยานพาหนะ เช่น รถบรรทุก รถไฟ เรือ หรือเครื่องบิน ซึ่งเป็นรูปแบบการขนส่งที่ปลอดภัยกับตัวสินค้าจากสภาพแวดล้อมภายนอก สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายสินค้า และลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยการเลือกใช้รูปแบบการขนส่งที่เหมาะสม ขึ้นอยู่กับลักษณะของธุรกิจและสินค้า หากต้องการความรวดเร็ว การขนส่งทางอากาศเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่หากคำนึงถึงต้นทุน การขนส่งทางน้ำหรือทางบกก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเอง หากคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ฝากกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีสาระน่ารู้ที่จำเป็นมากมายในคลิปต่อๆไป สนใจบริการโลจิสติกส์ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง LINE Facebook YouTube และ Instagram @6partylogistics Sixth Party International Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร และบริการเคลียร์พิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วนทางบกแห่งแรกในประเทศไทย